เมื่อกี้เราโชว์กันไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม
คราวนี้แค่ดูโชว์อย่างเดียวไม่ได้ต้องมีแบบว่าต้องมีของรางวัลพิเศษให้กับคนดูด้วย
ถ้าขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยก็ว่าไม่น่าจะไหวเราจับฉลากให้
อืม
เอาเป็นผู้โชคดีใช่ไหม
เออผู้โชคดีขึ้นมาร่วมสนุกกับเราดีกว่า
เป็นตัวแทนขึ้นมาเล่นเกม
วันนี้พี่ต๋องมีพริตตี้
พี่ต๋องมีฉลากเหรอ
เตรียมมาใช่ไหม
พริตตี้ผมเอาพริตตี้มาจากญี่ปุ่นนะฮะ
โอ
โอ้ย้
ขาวสวยหมวยเอ็ก
เพราะว่าผม
เฮ้ย
request มาเลยครับผม
โอ้
โอ้
เพราะอยากจะให้แฟนคลับเนี่ยแบบประทับใจว่าพริตตี้คนนี้เขาสวยมาก
ค่ะ
แล้วเป็นเด็กพี่ต๋องเอง
เด็กผมเองครับผมสั่งตรงมาจากชินจูกุ
เออ โอ้โห
โอ้โห
อยากเห็นแล้วว่ะ
ญี่ปุ่นล้วน
มาเลย
โอ้
ๆจริงๆครับอ่ะขอเชิญพริตตี้มาเอากล่องฉลากมาหน่อยครับ
มาเลยมาเลย โอ้โห เออเออเลยเลยค่ะเลยเออ
เอาเฮ้ยเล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 ย
เลยเลยเลยทางนี้
ตรง
เลย
ค่ะเออ
ไอ้นี่ก็
โอ้โห
เดินสวยไม่ง้อชาวบ้านเลย
อันนี้
จะเดินไปไหนอะ
พิตตี้ พิตตี้ญี่ปุ่นต้องต้องพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยป่ะ
อาจินจูกุ
เออเดี๋ยว
แหมก็ยาย่าอยากเดินโชว์หุ่นบ้างอะค่ะ
อ่ะฮะ
ยาอะไรนะ
ยาย่า
โอ้
ยาย่ายาย่าหรือยาย่า
เนี่ยยาฆ่าหญ้า
อ่ะมาล้วงน้องเกดกันดีกว่า
ค่ะ มาอะไรนะคะ
มาล้วงน้องเกดกัน
นั้นให้หมอล้วงก่อนเลยอ่ะ
ล้วง
หยิบขึ้นมาหนึ่งใบจะเป็น
โอเค
ครับผม
รหัสแต่ว่ารหัสที่เราหยิบขึ้นมาได้เนี่ยให้ชวนเพื่อนมาได้อีกหนึ่งคน
ครับผม ฮะ
อ่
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 าจะได้ไม่เห
า
าแล้วเราเอาแค่สองทีมแข่งกัน
งา
สองทีมนะฮะ
ค่ะ
คนแรก
คือหมายเลข เอแปด
หมายเลข
ค่ะ
เอแปด
เอแปดอยู่ภาคไหน
ครับผมเอแปด
ชวนเพื่อนได้หนึ่งคน
อ่ามาด้วยกันเลย หุย
อ่า
เรามีสิทธิ์ให้
นี่เขาแฟนคลับจริงๆนะเขามีผ้า
นี
เชิญค่
กันเปื้อน
่โอ
ะ เดี๋ยว้เราเอาอีกคนหนึ่งเลยแล้วกัน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ้าวรอก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าอยู่ตรงนี้ครับผม ต่อไป
อีกคู่หนึ่ง
หมายเลขที่ออกได้แก่ ดี แปด ค่ะ
ดีแปด
ดีแปดอ๋อนี่ไง
อ๋อมา
เชิญเลย
นี่ไง
เอาเอาเพื่อนขึ้นมาด้วย เออ เออ
โอ้ยมาแล้
เออ
เชิญเลยค่ะ
ว
อ่ะ
อ่า
อ๋อสวัสดีครับแต่
ตอน
ครับผม
ก่อนที่จะมีการแข่งขันกันเราต้องให้น้องเขากลับไปชินจูกุก่อนไหม
ค่ะ
ดีครับผม
โอเค
อ้าวส่งน้องเกดกลับชินจูกุครับ
เสียงปรบมือให้น้องแก่ด้วยค่ะ
อ่าโบน้องเกดเลยครับ
แต่ก่อนอื่นเรามา
ดำความรู้จักกับน้องทั้งสอง
ใช
ค่
ทราบ
ทีมก่อน
รับผม
ชื่อเสียงเรียงนามกันนิดนึงชื่ออะไรคะ
ครับ อ้าวทีมอันนี้เรียกว่าทีมแรกแล้วกันทีมแรกชื่ออะไรครับ
ค่ะ
ครับชื่ออะไรครับ
จอร์จครับ
จอร์ดนะครับโอ้กับ
อ่าและ
จอร์ดชื่ออะไรครับผม
จอร์ด
ชื่อบุ๋มค่ะ
น้องบุ๋ม
โบลิ่งค่ะ
โบโอ้โห
น้องบุ๋มกับบอลลิ่งครับอ่า
อ้าวเราแข่งเกมกันดีกว่า
อ่าแข่งเกม
เกมที่เราจะที่เราพูดถึงก็คือ เมื่อกี้เรามีครัวซองแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เราออกมาเมดเล่กันใหญ่เลยแต่เป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องในครัว
ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็ยังมีอีกหลายเพลงที่เกี่ยวกับเรื่อง
แล้ว
ถูก
ในครัว
อ่า
ให้สองทีมนี้เนี่ย ร้องเพลง
อ่า
อือหือ
ให้เสียงแบบระดับ The Voice เลย
โอ้โหเดอะไวท์เลยนะ
อ่า The Voice
The Voice เลยครับ
เอ อ
แล้วต้องมีลีลาประกอบด้วย
ใช
ถูกต้องนะ
่
ร้องดีเสียงดีแล้วเต้นลีลาดี
ครับ
คนไหนชนะคนนั้นได้ถ่ายรูปแบบ Exclusive
อ่าแต่ว่าเรามีกรรมการตัดสินนะคะ
ถูกต้องเลยอ่า
เราเราตัดสินกันเองไม่ได้
ใช่มันต้องมีกรรมการเป็นกลาง
เราไม่ได้
เพราะคุณวุฒิเราไม่ถึงเลย
ใช่ค่ะ
ถูกครับผม
ถูกต้อง
แล้วกรรมการที่ก้อยเตรียมมาคือ
คือใครครับผม
กรรมการที่จะมาตัดสินในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญอาจารย์ยิ่งสวยมณีศรีโภชนากา
โอ้
ร
โอ้โห
ย
มาแล้วครับผม
โอ้โห
โอ้โห
สวัสดีค่
อ้าวเสียง
อาจารย์
ะ
กรี๊ดหน่อยอาจารย์
ยิ่งสวย
สวัสดีค่ะ
เออ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์
พี่พี่กอบสุขของเรานั่นเอง
เดี๋ยว สวัสดีครับพี่กอบสุขครับ
สวัสดีค่ะพี่กอบสุข
โธ่ผู้จัดละครแล้วก็นักแสดงของเรื่องก้นครัว่ตัวแสบเอาวัน
ใช ใช่แล้วค่ะ
ใช่
นี้วันนี้ขอเป็นพี่กอบสุขนะครับไม่เอาอาจารย์ยิ่งสวย
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าอาจารย์ยิ่งสวยมีมีสโลแกนประจำตัวว่า
อ่า ว่า
ยิ่งสวยยิ่งรวยมาก
ถ้าทำไม่ดียิ่งสวยจะ
ด่ามากๆ
อ่
เออ
อ้าวเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นพี่กอบสุขแล้วกันไม่ด่าชม
า ครับผม
ค่ะ
อย่างเดียว
โอเค
อ่าเดี๋ยวนะฮะ
ค่ะ
เอาร้องเพลงอะไรกันดีอะคิดยังคิดยัง
เดี๋ยว อ่ะ
คิดยังคิดยัง
เพลงอะไรเอาเลือกมาเลยพูดมาเลยดังๆ
อ่ะพูดมาเลยอ่ะ
ทีมเราชื่อเพลง
กินตับ
กิน
โอ้
กินตับโอ้ยกินตับ
ตับ
ส่วนเทมนี้
ส่วนเพลงนี้
หนูชอบชอบ
หนูชอบชอบของยุ้ยญาติเยอะ
หนูชอบชอบ
ยุ้ย
อ่า
หนูชอบชอบกินตับ
หนูชอบชอบนี่มีอาหารตรงไหนอะคะ
มีมีมี
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอดูในเพลงนะคะ
อ่า
โอ้ ย
อ่ะขอเสียงให้กับทีมแรกเลย
ตามใจแม่เจ้า
โอ้ให้ให้เขาร้อง
ไม่ใช่
ให้เขาร้อง
ไม่
ให้ให้พี่เขาช่วยร้องได้ไหมคะให้พี่
เห็นเสียงอาจารย์เขาคอมา
ให้
เขาช่วยร้องได้ไหม
เอาให้พี่ต๋องช่วยร้อง
ให้พี่ต๋องมาช่วยอ่ะนั้นพี่ต๋องมาช่วยดีกว่า
อ่า
เอาทางนั้นต้องเต้นนะทางนั้นน่ะ
ไปเที่ยวกันไหม
เอาล่ะครับเรามาดูลีลาการเต้นของน้องทั้งสองท่าน
จะไปก็รีบไป
เอ้ย
กันนะครับ
ไปกับพี่แล้วสบาย
ว่าจะเต้นเป็นยังไงกับเพลงกินตับ
เอาช่วยกันแล้ว
แล้วพี่พาไปกินตับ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 
โอ้โหลีลาสุดยอดครับคุณผู้ชมครับแม่เป็นจังหวะเข้ากันเลยทีเดียว
เดี๋ยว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 
เออ
เดี๋ยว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 
โอเค เออดนตรีหยุดดนตรี
อ่าโอ้โห
เออ
โอ้ย
ตอนนี้น้องทั้งสองคนได้เอวเคล็ดเป็นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่ากินตับ
โอ้ย อาจารย์บอกว่าเลิกกินตับไปสามเดือน
โอ้ตกลงนี่ตับอะไรเนี่ย ตับหมูหรือตับวัว
เอ่อ
เดี๋ยวนี่พี่เท่าที่ผมสังเกตเห็นทีมนู้นมีเหงื่อแตกแล้วครับ
เอ่อ พี่พี่ก้องครับ อะไรฮะ โอ้ยแต่แต่เขาต้องมีทีเด็ดนะเนี่ย
เออ เริ่มเครียดเริ่มเครียด
โอ้ผ่านไปแล้วทีมแรก
อ้าว
อ่
อ่
ทีมนู้น
า
า
สู้ไหวไหมเนี่ย
ทีมนี้ไหวไหม
ไหวไหมคะ
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่ให้เขา
是我出了断胜要要我啊
ไว้ตั้งแต่แด้ปาเตอร์ซี่
แล้วเพลงหนูชอบชอบมีอาหารตรงไหนก็ไม่รู้ถ้าไม่มีอาหารโดนตัดคะแนนนะ
อ่า
โอเค อ่ะสู้ครับ
ขอเชิญน้องบุ๋มกับโบลิ่งมาตรงกลางเลยค่ะ
อาจารย์ยิ่งสวยรอดูอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะก่อนร้องก่อนร้อง เพลงหนูชอบชอบเนี่ยมันจะต้องเป็นหนูใช่ปะ
อ่า
เออ ต้องมีป๋า
ทีมแรกผ่านไปนะครับมาทีมที่สองครับกับเพลงหนูชอบชอบ
ป๋าสั่งอะไรหรือยังแม่รู้ใจจังสั่งที่หนูชอบแปะซาปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบวุ้นเส้นกุ้งอบมะดินอยากกินอยากกินหนูชอบชอบ
โอ้โห เมนูอาหารเพียบครับ
หนู
อ๋อกุ้งเผาเอาตัวโตๆสั่งเป็นกิโลหนูชอบชอบ
หนูชอบชอบ
ป่าขาไปเที่ยวกันไหมภูเก็ตเชียงใหม่หนูชอบชอบ
โอ้ โหร้องไม่ได้แต่ลีลาได้นะครับผ่านหรือไม่ผ่านเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
หนูชอบชอบ
อ่ะ เอาตังค์ไปเลย
ตับม่วงตับซั่วตับแดงจะบัวออกแรงนั่นกันทำไมตับหวานต้องสนใจไหมตับหวานต้องสนทำไมอย่างน้อยไก่ไอ้น้องกินตับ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 
เอ้ยนี่
ตับ
ของเขา
อะไร
ของเขา
ของของเขาเนี่ยดูชอบชอบมากเลย
เออ
เต้นกระหน่ำเลย
ส สรุปว่าจริงๆเราทุกคนชอบกินตับกันใช่ไหมคะ
ครับผม
อ้าว ให้อาจารย์ให้อาจารย์ยิ่งสวยตัดสิน
ให้อาจารย์เป็นคนตัดสินแล้วกันค่ะเชิญ
โอ้
อ่
อาจารย์
ย
าเอาตรง
ค่ะ
โอ้ยอาจารย์เหนื่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
กลาง เพราะอะไรฮะ
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งนะก็มีคะแนนตับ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 
อ่าฮะ
อ่า
อีกข้างหนึ่งก็แบบแทะโลมเด้อเหลือเกินก็อาจารย์ก็ตัดสินใจไม่ถูกเนี่ยมีคะแนนแทะโลมคะแนนตับ
ครับผม ครับผม
ทำไงดี
อ้าว
อยู่ที่
ตัดสิน
อาจารย์ว่า
อาจารย์ค่ะ
ใจแล้ว
สูสีมากเลยนะ
อาจารย์ทำยังไงครับ
ค่ะ
อาจารย์ให้เสมอได้ไหม
เสมอได้ไหมครับ
ได้ไหม
คะ
เ
โอ้โห
ได้เนาะ
ออ
ได้ครับผม
เอาขอเสียงปรบมือหน่อยเสมอได้ไหม
โอ้ยนี
เก่งทั้ง่คู่เลยอ่ะ
เก่งทั้งคู่ครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องถ่ายรูป
ใช่ฮะ
ใช่เอา action แบบไหนดีครับ
นั้นถ่ายรวมกันเลยเนาะ
ถ่ายรวมเลย
เอาถ่ายรวม หนึ่งสอง มาทำไมให้อายบ้านนาและนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไร
วันที่คำว่ารักมันได้เผชิญ
พี่น้อง